คือในบรรดาภาพยนตร์กับละครซีรีส์อะไรเนี่ยนะภาพยนตร์เป็นงานศิลปะชั้นสูงที่สุด
จะเป็นหนังจะเป็นเรื่องสั้นนิยาย มันก็คือการเล่าเรื่องนะครับ มันเป็นเรื่องเล่า แต่เทคนิคการนำเสนอการเล่าเรื่อง มันแตกต่างกันไป นักเขียนเขาก็เล่าเรื่องผ่านตัวหนังสือนะครับ แต่พอเป็นภาพยนตร์อย่างที่ผมบอกมันเป็นบูรณาการมัน
สิ่งที่แต่ละทีมถ่ายทอดออกมามันก็มีความสวยงามในในแต่ละแบบของพวกเขา ซึ่งมันก็เหมือนทำให้เราได้เห็นมุมมองหลายๆมุมที่เขาพยายามนำเสนอ ซึ่งในความสวยของผมก็แค่ ผมชอบความสวยทางความคิด
ผมว่าสิ่งที่มองหนังให้มันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งละกันครับ คือโอเคแหละ production การ pre pro post เราเรียนรู้ได้ เราจะอาจจะเรียนรู้จาก YouTube หรือผู้ทรงคุณวุฒิหรือครูบาอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่เราเรียนรู้ได้ แต่ผมว่าหัวใจของของการทำหนังหรือการทำสื่อ ทุกวันนี้ผมว่าเรื่องของ content กับ story คือถ้าเกิดว่าเราเราอยู่ในพื้นที่อะครับเรามีโอกาสที่จะรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรา เกี่ยวกับ story เกี่ยวกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ลองขุดหาสิ่งเหล่านี้รอบตัวครับที่ที่บ้านของเราให้เจอ
การมอบถ้วยประธานเนี้ยในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ พระราชวังจันทน์ แล้วก็รวมถึงจะมอบรางวัลอีก สี่ รางวัลด้วยนะคะ ก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศหนึ่ง แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง แล้วก็มีชมเชย สอง รางวัลนะคะ